ที่โรงแรมโฟร์ทูซีอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีลงนาม และส่งมอบบันทึกข้อตกลง MOU โครงการพัฒนายกระดับสถาบันเกษตรกร เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอย่างยั่งยืน โดยมีนายภูมิเกลียวสิริกุล ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่าง นายเจริญชัยกสิสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ เกษตรกร ผู้ประกอบการโรงสีเข้าร่วมการต้อนรับ สำนักงานธกส.จังหวัดนครสวรรค์ได้จัดทำโครงการพัฒนายกระดับสถาบันเกษตรกร เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอย่างยั่งยืน โดยอาศัยสถาบันเกษตรกรในการเชื่อมโยงสินค้าเกษตร จากผู้ผลิตต้นน้ำกับผู้ประกอบการปลายน้ำ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นในห่วงโซ่การผลิต และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร พัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกร และเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ผู้ประกอบการ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ตอบสนองนโยบายรัฐบาล ในการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรม จากพื้นที่การเกษตรของจังหวัดนครสวรรค์ มีพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศได้แก่ ข้าวเปลือก กับมีเครือข่ายเกษตรกร สถาบันเกษตรกร และผู้ประกอบการที่ดำเนินกิจการรับซื้อ หรือรวบรวมผลผลิตเกษตร ที่มีศักยภาพตั้งแต่ระดับชุมชน ไปจนถึงระดับประเทศอยู่จำนวนมาก สำนักงานจังหวัดนครสวรรค์จึงได้ดำเนินโดยยกระดับสถาบันเกษตรกร เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด แก้หนี้ แก้จน และก้าวพ้นวิกฤต เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตตลอดห่วงโซ่การผลิต โดยธกส.ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน ระหว่างเกษตรกรต้นน้ำ สถาบันเกษตรกรกลางน้ำ และผู้ประกอบการปลายน้ำ เพื่อจับคู่ธุรกิจ Business Matching โดยสนับสนุนสินเชื่อต้นทุนต่ำตามนโยบายรัฐ และสินเชื่อเกณฑ์ผ่อนปรน เป็นการเฉพาะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจัดสรรประโยชน์เพิ่มของโครงการคืนให้แก่ผู้ผลิตต้นน้ำอย่างเป็นธรรม สร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันเกษตรกร โดยการลงนาม MOU ร่วมกันในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงธุรกิจ ระหว่างต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในห่วงโซ่คุณค่าสินค้าการเกษตร และสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันการเกษตร ในการทำหน้าที่ธุรกิจอย่างครบวงจร พร้อมจัดหาผลผลิตที่มีคุณภาพ ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ และที่สำคัญเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
การจัดพิธีลงนาม MOU เรื่องของการรับซื้อข้าวระหว่างสหกรณ์การเกษตรกับสถาบันเกษตรกรนะครับ ก็เป็น กิจกรรมที่ทางธกสร่วมกับทางส่วนราชการนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ทั้งกระทรวงเกษตรนะครับ แล้วก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้มาร่วมงาน เราทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาหลายปีนะครับ เพื่อที่จะช่วยวัตถุประสงค์ในการยกระดับราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะเรื่องข้าวนะครับ ซึ่งนครสวรรค์เราเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ แล้วก็ผลผลิตข้าวก็เริ่มออก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนก็คือว่าเรามีการรับซื้อข้าวนะครับ โดยส่วนราชการเองแล้วก็ทางสถาบันเกษตรกรซึ่งเป็นกำลังหลักนะครับ ที่จะ ดูดซับข้าวที่ออกมาในช่วงต้นฤดูเนี่ยไม่ให้ทำให้ราคาตกต่ำนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้มีสหกรณ์การเกษตรที่เข้าร่วมโครงการนะครับ รวมทั้งโรงสีที่จะมาร่วมรับซื้อต่อเนื่องไปเนี่ยเพื่อจะพยุงราคาข้าวให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ โดยเกษตรกรจะได้รับประโยชน์ในแง่ของราคาข้าวที่เป็นธรรมนะครับ แล้วก็เรื่องของการชั่งตวงวัดที่ทางพาณิชย์ก็ดูแลอยู่นะครับ แล้วก็การได้รับเงินค่าข้าวที่เป็นเงินสดนะครับ ผ่านบัญชีธกสเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อความมั่นใจให้พี่น้องเกษตรกรได้รับเงินอย่างแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าจะได้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในโครงการนี้ ที่เราทำมาต่อเนื่องเนี่ยก็จะไป ในส่วนของเงินเพิ่มให้กับเกษตรกรที่นำข้าวเข้ามาจำหน่าย กับโรงสีที่ร่วมโครงการนี้นะครับโดยผลประโยชน์จากสหกรณ์ที่ได้รับจากธุรกิจโครงการนี้เนี่ยก็จะปันผลคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นำข้าวเข้ามาร่วมโครงการนะครับ เพิ่มเติมในช่วงของปลายฤดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่า จะเป็น กิจกรรมที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างแท้จริงครับ